ผมได้มีการคุยนะครับผ่านทางแชทกับพี่แอนนะครับพี่แอนเนี่ยก็จะเป็นชื่อสมมุตินะครับพี่เขาจะเป็นพี่ผู้หญิงนะครับอายุเนี่ยประมาณสี่สิบกว่าๆแล้วล่ะแกทักมาคุยเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อนะครับว่าช่วงเนี้ยแกหมุนเงินไม่ทันและอยากจะได้สินเชื่อก้อนนึงเนี่ยเอามาหมุนนะครับแกก็สมัครไปหลายที่แล้วแล้วก็ไม่ผ่านเลยแกเลยอยากจะมุ่งนะครับเพราะว่าแกเนี่ยมีมอเตอร์ไซค์อยู่คันนึงเนาะอยากจะมุ่งเอามอเตอร์ไซค์เนี่ยไปรีไฟแนนซ์ได้หรือเปล่าโดยตัวมอเตอร์ไซค์แกเนี่ยก็ผ่อนมาเยอะแล้วล่ะผ่อนมาเกินครึ่งเพราะผมก็ถามเนาะเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะทำการรีไฟแนนซ์ได้เนี่ยเราต้องผ่อนมาประมาณแบบเกินครึ่งนึงก่อนนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสถาบันการเงินน่าจะทุกสถาบันการเงินนะครับเขาจะมีหลักเกณฑ์เนี่ยใหญ่ๆเนี่ยหลักเกณฑ์เดียวเลยครับในการรีไฟแนนซ์นะก็คือมูลค่าของรถเราหรือว่าทรัพย์สินเราเนี่ยจะต้องมีมูลค่าที่สูงกว่าหนี้คงค้างปัจจุบันของเรา ซึ่งในกรณีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยผ่อนมาเกินครึ่งหนึ่งของสัญญาแล้วนะครับมันมีความเป็นไปได้สูงครับที่มูลค่ารถของเราเนี่ยจะสูงกว่าหนี้คงค้างปัจจุบันของเราซึ่งพี่แอนเนี่ยแกผ่อนมาเกินแล้วครับแกทำผ่อนเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นยี่สิบสี่งวดนะครับและแกเนี่ยผ่อนมาเกินแล้วล่ะเหลือแค่เก้างวดเนี่ยก็หมดเรียบร้อยแล้วผมก็เลยบอกว่าเออพี่แอนถ้างั้นน่ะไม่มีปัญหาเลยครับลองสมัครกับสถาบันการเงินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมก็แจ้งพี่แกไปเนาะแต่พี่แกตอบมาว่าเนี่ยน้องเก่งพี่ไปสมัครหมดแล้วนะแต่ไม่มีที่ไหนเนี่ยแบบอนุมัติให้มาให้พี่มาเลยผมก็แบบลองมาคิดคำนวณดูแบบเอ๊ะ หรือว่าเป็นเพราะว่าสถาบันการเงินนั้นน่ะเขาให้มูลค่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยที่ต่ำลงเพราะโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับมูลค่าของรถเนี่ยเขาจะถูกกำหนดโดยสถาบันการเงินนะครับซึ่งแต่ละสถาบันการเงินเนี่ยจะให้มูลค่าเนี่ยของรถเนี่ยที่ไม่เท่ากันยกตัวอย่างเช่น สถาบันการเงิน A อาจจะตีรถเราเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่น บาทสถาบันการเงิน B เนี่ยอาจจะตีรถเราเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น บาทสถาบันการเงิน C เนี่ยอาจจะตีรถเราเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทซึ่งมันเกิดเคสนี้หรือเปล่าทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถสมัครหรือว่าทำการรีไฟแนนซ์ได้ตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับก็เลยแบบลองเช็คกับพี่แกดูว่าเออพี่เนี่ยสมัครไปที่ไหนบ้างนะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สี่เนี่ยก็ มันเกือบจะทุกที่เลยครับผมก็เลยแบบแปลกใจเอ๊ะมันไม่น่าเป็นไปได้นะที่เขาจะตีราคารถมอเตอร์ไซค์ให้ต่ำขนาดนั้นถามไปถามมาคุยไปคุยมาครับก็ได้ความว่าพี่แอนเนี่ยแกค้างจ่ายอยู่สองงวดครับถึงแม้ว่าแกเนี่ยจะเหลืออีกเก้างวดเก้างวดบวกอีกสองงวดเนี่ยกลายเป็นกี่งวดครับสิบเอ็ดงวดซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับเกือบจะทุกสถาบันการเงินเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการค้างชำระค่างวดอยู่นะครับเขาจะไม่อนุญาตให้เราเนี่ยรีไฟแนนซ์นะครับและถึงแม้นะครับว่าเราเนี่ยจะเอาเงินไปโปะแบบสดๆร้อนๆนะครับโปะวันนี้และพรุ่งนี้สมัครก็ไม่ได้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าเกิดว่าเกิดเคสประมาณนี้แล้วเราจะรีไฟแนนซ์เนี่ยจริงๆนะครับวิธีการเนี่ยมีวิธีการเดียวเลยครับก็คือเราเนี่ยจะต้องโปะหนี้นั้นก่อนแล้วก็เว้นระยะเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนเป็นขั้นต่ำนะครับหนึ่งเดือนหลังจากนั้นเนี่ยเราค่อยลองยื่นเรื่องสมัครตามการรีไฟแนนซ์ใหม่นะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยเรารีไม่ผ่านแน่นอนครับเพราะว่าอะไรเพราะสถาบันการเงินเนี่ยเขามองเลยครับว่าเราเนี่ย ค้างสองงวดแล้วจะไปค้างกับเขาเป็นงวดที่สามเหรอเขาก็ไม่อยากรับใช่ไหมครับเพราะว่ามันเกิดปัญหาในการเก็บเงินนะครับเขาแบบเก็บค่างวดไม่ได้อะและธุรกิจเขาอะธุรกิจการเงินนะครับถ้าเกิดว่าเก็บเงินไม่ได้เนี่ยแล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนเนี่ยมาจ่ายเงินเดือนพนักงานค่าน้ำค่าไฟใช่ไหมครับเขาก็เลยอยากจะเลือกลูกค้าที่แบบว่ามีประวัติดีนิดนึงนะครับถึงแม้ว่าประวัติไม่ดีเนี่ยแต่ก็ขอให้เคลียร์ยอดเก่าให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาจัดการยอดใหม่นะครับอันเนี้ยทุกสถาบันการเงินเป็นนะครับถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะผ่อนมาเหลืออีกแบบ สามสี่ งวดก็จะหมดแล้วแต่มีค้างงวดสองงวดเนี่ยก็รีไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับโปะหนี้เก่าเนี่ยให้เรียบร้อยก่อนครับผมก็เลยแนะนำพี่แอนไปนะครับเออเนี่ยพี่ต้องหาเงินมาโปะของเก่าก่อนนะแล้วค่อยแบบเว้นระยะไปขั้นต่ำเนี่ยหนึ่งเดือนแล้วค่อยทำการสมัครใหม่พี่แกก็โอเคนะครับก็เริ่มเริ่มเริ่มหาเงินเนี่ยในการนำไปโปะหนี้เก่าอยู่นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นหลักเกณฑ์ง่ายๆเลยนะครับของการรีไฟแนนซ์นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเขาจะดูที่ราคาสินทรัพย์เราว่ามากกว่าหนี้คงค้างปัจจุบันหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามากกว่าเนี่ยสามารถทำการรีไฟแนนซ์ได้ครับแต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบโอ้โหน้องเก่งมันใช้คำยากจังเลยเนี่ยเออเอาแบบง่ายๆได้ไหมว่าแบบ ต้องผ่อนไปกี่งวดหรอก็ง่ายๆเลยครับเกินครึ่งนึง คำว่าเกินครึ่งนึงเนี่ยมันจะแล้วแต่ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยดาวน์รถแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์บาทนะครับเดี๋ยวนี้มันมีโปรโมชั่นเมื่อก่อนเนาะดาวน์รถศูนย์บาทถ้าเกิดว่าดาวน์รถศูนย์บาทเนี่ยผมแนะนำเลยว่าน่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดเรานะครับถ้าเกิดว่าเราทำผ่อนชำระสิบงวด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเกินเจ็ดงวดนะครับถึงจะรีไฟแนนซ์ได้อันเนี้ยก็คือในกรณีที่เราเนี่ยดาวน์รถ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการดาวน์รถ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่างวดทั้งหมดอันเนี้ยเราก็มีโอกาสในการสมัครแล้วก็ได้รับอนุมัติสินเชื่อในการรีไฟแนนซ์แล้วครับอันเนี้ยมันจะเป็นเทคนิคในการดูง่ายๆนะครับว่าเราเนี่ยมีโอกาสที่จะทำการรีไฟแนนซ์หรือยังนะครับเพราะหลายๆครั้งนะครับมีคนทักถามผมเหมือนกันนะครับแบบ ผ่อนรถมาประมาณปีหนึ่งรีไฟแนนซ์ได้หรือเปล่าซึ่งทำสัญญาผ่อนชำระไว้สี่ปีมันก็ไม่ได้ครับเพราะยังไม่เกินครึ่งหนึ่งของสัญญาครับโดยปกติมันก็จะมีวิธีการดูเนี่ยที่ลงลึกมากกว่านี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนคนไหนเนี่ยอยากสอบถามในเชิงลึกเนี่ยก็สามารถทักแชทมาคุยเป็นการส่วนตัวกับผมได้นะครับโดยช่องทางในการติดต่อเนี่ยก็จะอยู่ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับและนอกจากคลิปคลิปนี้แล้วนะครับทางผมเนี่ยได้มีการแชร์เทคนิคการเงินแล้วก็สินเชื่อน่าสนใจเนี่ยเอาไว้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจสามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยนะครับโดยคลิปวิดีโอเนี่ยจะอยู่ที่หน้าจอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถกดคลิกเข้าไปดูต่อได้เลยครับ